ก็ตายแล้วนี่หว่า จะกลัวอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยลบ
ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตามมากไอ้น้อง ที่เหลือเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
ไม่แฟร์นี่หว่า
เฮ้ย โหจ้าบมากเลยพี่ เฮ้ย แสดงให้มากไอ้น้องเฮ้ย พ่อ
รุ่นเราคราวเดียวกันเรียกพ่อทำไมเนี่ย
พ่อ
พ่อมึงตายเหรอ
พ่อยังไม่ตายอ่ะ ฮะ อุ้ย เอ้ยคุณ
รถที่ตำรวจยกมือขึ้นขยับ
โอ้ย โอ้ย
ตกลงนี่มันยังไง นี่มันหมายอะไรทำไมไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาฮะ
ผมก็บอกไปทุกอย่างแล้วไง
เสียเวลาเปล่านะ รีบบอกความจริงมาเถอะนอกจากจะแจ้งความเท็จแล้วผมจะเพิ่มอีกข้อหาหนึ่ง ปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ แล้วเกิดเมื่อไหร่
ปีหน้าไง
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดแต่คุณไม่มีสิทธิ์กวนตีนตำรวจเข้าใจป่ะ
อะไรวะ นี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยเนี่ย
ไม่รู้อะถ้าไม่อยากไปนอนในคุกคุณก็ต้องหาคนมายืนยันตัวตนคุณให้ได้
โอ้ยเย้ลูกพี่ลูกพี่อ่อนนะอ่อนนะลูกพี่
มาเลยมา
ใครจะด่ากูก็ได้ที่ไม่ใช่มึงไอ้โบ้
โอ้ ลูกพี่ตบโบ้ทำไมเนี่ย
กูแข่งกันอยู่มึงไม่เขียน
พี่เปรมตำรวจมาพี่เปรม
โอ้ย
ตำรวจ
ไอ้ที่โดดเป็นลิงขึ้นไปเมื่อกี้ใคร
ลูกตาแหลมไงไอ้โบ้อะ
แล้วเราอะเป็นใครมาจากไหน
ผมเบ้ครับ เป็นเป็นลูกเจ้าของนาฬิกาอยู่แถวๆหอแว่นครับ เฮ้ย เป็นลูกเจ้าของร้านแว่นอยู่แถวๆหอนาฬิกาครับ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเอง ไอ้กุ้ยเนี่ยนะพี่ชายเรา
โอ้ยไอ้น้องชายโอ้โห หายหน้าหายตาไปนานจำหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย
ไหนว่าอาทิตย์เดียว
ก็ อยู่ด้วยกันตลอดอาทิตย์เดียวก็เหมือนนานแล้ว
ใช่ใช่คือนี่ไม่เจอหน้ากันวันหนึ่งนะคิดถึงสองวันนี้แทบขาดใจเลยสามวันนี้แทบจะลืมหน้าแล้วอะนะพี่ชาย
พ่อชื่ออะไร
สมหมาย
สมชายไม่พิรุธเฮ้ย
ลูกคนละพ่อ
หน้ามันก็เกือบจะเหมือนกันนะนะแต่ผมไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดจนกว่าพวกคุณจะหาหลักฐานมายืนยันได้ว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆ
เอางี้ เดี๋ยวท่านขึ้นไปดูบนห้องใต้เตียงนะมุดเข้าไปใต้เตียงเงยหน้าขึ้นดู บนแผ่นไม้เนี่ยจะมีเงินปึกหนึ่งแปะเงินเอาไว้ซ่อนอยู่
หมดตู้
ครับท่านรอง
เฮ้ย
ท่านรอง ไม่มีครับ
แบบนี้
ไอพี่เลวกูอุตส่าห์ซ่อนเงินไว้มึงยังมีหน้ามาขโมยอีกเหรอ
เงินหาเลยวะกูไม่รู้เรื่อง
นั่นแน่ปากแข็งก็ได้ตลอดนะ
โอ้มาเดียว เออ
นี่ อ๋อ โอ้ยก็ถ้าไม่ทำแบบนี้พวกนั้นก็ไม่ยอมเชื่อทีอ่ะ
แต่ก็ไม่ต้องต่อยจริงขนาดนี้ก็ได้มั้ง ชื่ออะไรเราอะ
ก๊อต
ก๊อต
อืม
แบบ ทามากอจิอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> พ่อมึงคิดอะไรอยู่วะตอนคลอดออกมาเนี่ยบ้องชิบเป๋ง
ก๊อตเฉย
อ๋อหรือว่าจะเป็น ก๊อตจัง ก๊อตจัง ก๊อตจัง
ๆโอ้ยดูการ์ตูนมากไปไหมเนี่ย
ตั้งมาได้ไงวะชื่อก๊อตโคตรที่กุอนุเนะเลย
คุณวันนี้ ศัพท์โคตรโบราณเลย อ๋ออะไรอะ อะไร
จะได้หายไวๆไง เฮ้ยอะไรวะ
ถ้าคุณยังหนุ่มขนาดเนี้ย แม่ก็น่าจะยังอยู่แบบนี้ผมก็จะได้เจอหน้าแม่แล้วดิ คุณมีแฟนยัง
มันจะเชี่ยอะไรล่ะ นี่แล้วมันเรียกอะไรคุณเคินอะไรเป็นลูกผู้ดีหรือไงกูมึงนี่มันแมน
ได้เหรอ
เออ
ไม่เอาอ่ะ เกรงใจ แฟนชื่ออะไร
นี่มึงอะไรของมึงเนี่ยชื่อกูมึงไม่ถามสักคำมาถามชื่อแฟนกูเนี่ยนะหรือว่าที่มึงมาป้วนเปี้ยนแถวหมู่บ้านเนี่ย มึงจะแย่งแฟนกู
มึงบ้าเหรอใครไปทำอย่างนั้นเล่า ชื่อเปรมไง ก็รู้อยู่แล้วก็เลยไม่ถาม
อืม อืม นี่ สนใจเข้าแก๊งกูไหม
แก๊งอะไร กองแก๊งเปล่า
แก๊งเจ้าโลก
ทำไมคำนี้มันคุ้นจังวะ นี่รู้ปะเนี่ยว่าเจ้าโลกแปลว่าอะไร
ก็รู้สิวะแม่งจะมาตั้งชื่อแก๊งทำไมล่ะ แต่ก่อนจะเข้าแก๊งกูได้เนี่ยต้องมีบททดสอบ เข้าแก๊งกูได้เนี่ยต้องมีบททดสอบก่อน
วันหลังด้วยกันอย่างนี้ไง
บ้านเก่าก็ต้องเหมือนเดิมดิวะ